รกมาก คือกลับบ้านแล้วจะไม่ค่อยเกิดความสุขเท่าไหร่ เพราะว่ามองแล้วมันทำให้เราหงุดหงิด พี่นานาค่ะทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายค่ะ การค้าขายเนี่ยจะไม่ได้มีเวลาว่างอยู่แล้วค่ะ ก็คือทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็ไปแต่เช้ากลับก็สองทุ่มคือทำงานเจ็ดวัน ไม่มีเวลาแล้วก็คือไม่สนใจบ้านเลย กลับมาก็คือรกมาก คือกลับบ้านแล้วจะไม่ค่อยเกิดความสุขเท่าไหร่ เพราะว่ามองแล้วมันทำให้เราหงุดหงิด คือเลื่อนเลื่อนคลิปผ่านไปก็เลยไปเจอเจอคุณนิชาแล้วก็จัดบ้านแบบญี่ปุ่นแล้วเราก็ไม่เคยรู้จัก พอเข้าไปดูเอ้ยมันมันช่างเหมือนเหมือนเหมือนตัวเรา ซึ่งแบบว่าการจัดบ้านหรือการอาจจะทำให้มีปัญหาบ้านเรารกอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยหันมาดูคลิปครู ได้ติดต่อเข้ามาครูเพื่อจัดระเบียบบ้าน พอเดียวคุณนิชาเนี่ยคุณนิชาคือซูม <laughs> ดูทุกซอกทุกมุมแล้วก็บอกไอ้อย่างงู้นอันนี้ก็คือสำรวจให้เราแล้วก็แล้วก็แนะนำได้ได้ได้ทุกเรื่องเลยประทับใจครูนิชาคือครูนิชาเนี่ยจะจี้อ่ะจะจี้แล้วก็สอนเราไม่ได้ปล่อยเราทิ้งอะค่ะก่อนหน้านี้พี่นานาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะทำเป็นอาชีพได้เนาะแต่พอเรามาเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคือรู้ช่องทางแหละว่าการจัดระเบียบบ้านเนี่ยจะสร้างรายได้ในในแบบรูปแบบไหนได้บ้างนะก็คือมองเห็นเยอะมาก จริงค่ะการสร้างรายได้เนี่ย คิดว่าไม่ตันนะคะไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ตันแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือสมาชิกในบ้านส่วนใหญ่อะจะทำงานกันหมดแล้วไม่มีเวลาดูแลและจัดระเบียบบ้านจัดจ้างแล้วก็ตอนนี้คือหายาก แล้วคิวเยอะมากบอกเลย